ดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับ ผมมื้อนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาไกลถึง
มีแต่
กุมภวาปีเนาะครับ ผมมาตามปู่วัดป่าอุดรเนาะครับผม
คุยกันไร
โยมแม่เพิ่นมีบุญเฮ็ดศาลอยู่
หึ
โยมแม่มีบุญเฮ็ดศาลอยู่เพิ่นพาไปศาล
เออ
มีบุญเฮ็ดสร้าง
มีบุญเฮ็ดศาล
มีบุญอยู่ จังหันสิพาไปเบิ่ง
ค่ะ
ถ่วมหัวพังอยู่นั่นล่ะแต่ว่าสิเฮ็ดอยู่กำลังเฮ็ด
อ๋อ อ๋อมีบุญสร้างศาล
ที่ว่าสิเฮ็ดจังใดลง
ศาลนั่นเลยค่ะปู่
เดี๋ยวจังสิพาไปไทยเบิ่ง
ศาล
มีบุญเฮ็ดบุญอยู่
เดี๋ยวเดจังพาเพิ่นไปจะเบิ่งเดี๋ยวเฝ้า
ศาลหยัง อ๋อเพิ่นสิพาไป
สิพาไปเบิ่ง
ค่ะเอามาตามเลขเพิ่นก่อน เอาบุญมาแล้วมีคุณแม่มานำนี่ล่ะ
จังว่าเพิ่น เข้ามาว่าจะเห็นเพิ่นคนคิงลงยำบ่
แม่นบ่ค่ะ
แม่
อ้าวผู้ใดเห็นเจ๊แดงคนยิ่งลุกยาก
เพิ่นเสียเข้ากันกับภูมิปู่อยู่
ค่ะ
เพิ่นสิเข้ากันภูมิปู่อยู่
ค่ะ
โยมมาธรรมดาเด้ โยมมาเป็นธรรมดาบ่คือโยมแม่
แม่นบ่ ค่ะ หนูบ่มีหยังดอกหนูมีแต่คน
ผู้ใดเห็นเจ๊แดงนี่คือคนยิ่งลุกยากแท
ห่วยคือเขาทางมันแถนอบานนี่คือหยับ้เขามาไกลแถนอขึ้นว่าคนคิงลุกก็เด้
เดี๋ยวก็นั่งก็สิพาไปเบิ่งดวงน้ำปูใหญ่ก่อนก็ได้
ค่ะให้เพิ่นได้เบิ่งดวงเนี่ย
พาไปเบิ่งดวงแล้วจากธุระนี่นะ
เอาเบิ่งดวงแหน่เฮ็ดจั่งใดสิมีโชคมี
ค่ะ
พาไป
ลาภ
เดี๋ยวนี้น้อง ชายครับหลานกับลูกหลานไปเขามาจากโคราชนะ
ค่ะ ค่ะ
รถตั้งจอดที่นี่
ค่ะ
ไปก็เลยพอดีกับอันที่ ปู่มีธุระจริงนะก็เลยบ่ได้อยู่นำน้องชาย
ค่ะ อ๋อ
กับหลานมา
ค่ะ
จากโคราช
ศาลอยู่ในวัดนี่บ่ปู่ ศาลอยู่ในวัดนี่บ่
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกพุ่มสิมีบุญเฮ็ดนำ
ค่ะ
สิเพิ่นสิเป็นผู้เจ้าภาพจังได๋บ่
ค่ะ
ฮาย
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
แล้วบุญกฐิน แล้วบุญกฐินถือเลข
พาไปเบิ่งแต่เพิ่นบ่ทันให้เดี๋ยวนี้แต่ว่ายังเพิ่นยังซุ่มยำยากอยู่เว้าขึ้นบ่ได้ก็สิแม่นบัดนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สินั่นเพิ่นสิมีบุญกันอยู่ร่วมอยู่ดอกติ
ค่ะ
เฮ็ดสร้างร่วมใส่วัดปู่อยู่
ค่ะ
จังองค์พระธาตุก็ย่างเข้ามาก็สิเห็นอยู่ตัวยังเป็นเศษเหล็กอันเขาสนิมหมดแล้วอยู่หัว
ค่ะ
สิมีบุญอยู่ดอกติ แนวทางก็อันเก่าเนาะ นี่อันเก่าซุ่มหลักฐานเก่านี่ก็ได้ให้เพิ่นก่อน
ค่ะ ค่ะเอานี่ทายเบิ่งอันเก่าเนาะค่ะเนาะ
หลักฐานเก่าหลักฐานเก่ามีแต่หาศูนย์แล้วกองเอเล่อยู่
ว่าอยู่ว่าเป็น เขาลุ่มตีนะ
เนี่ยค่ะแนวทางของแม่
มีบ่เดือน
อัน
แม่น
นี้เป็นเพิ่นมาคลิปแรก
มีบ่
อืม
เดือนจะกล่าว
เพิ่นมาตอนแรก
ให้คลิปอันนี้ให้คลิปแรกโทรมาเอาโทรก่อนนี้โทรเป็นคลิปแล้วก็เลย
มาเอา
คลิปแรก
ได้มาทางนี้แล้วก็เลยมาตามปู่ว่าเลขมันตรงกันก็เลยมาตามเพิ่น
เลยมาไหว้เพิ่น
อันนี้คลิปแรกอันนี้มันเป็นคลิปร่วมซุ่มหนึ่งเขาเจ้ามาว่ามันเป็นเลขสัญจรก็ได้จับออกให้เขาเจ้า
แม่น
มันกันสัญจรมันสิมาลักษณะจังซี่นะ ก็เลยจับออกไปนี่ สัญจรอันนี้คลิปแรกมาคลิปแรกโทรไปหาเราหั่นล่ะฮอดก่อนหมู่เลย
แม่นก่อนเพื่อนเลยบ่มีไผเขาบ่มีเขาไผเขามาหาปู่แหม
บ่มีทางช่องเข้ามาก็เลย ก็เลย
ผู้ที่ตามปู่ก็บ่มาหาปู่เที่ยบัดนี้
เพราะว่าหัวนั้นผู้ให้เป็นปัญหานะมันเป็น
ปู่เลยโทรหา ค่ะ
ปู่ให้แนะนำปู่ใดเคยให้ช่องอื่น
ปัญหาเขาเจ้าเลยตีอันผู้ตีถือผู้ตีบ่ถึงนะก็เลยเป็นปัญหาหัวนั้นว่าคนสามคนเราเดียงน้ำมาให้นะ เขาเจ้าเลยตีบ่ถึง แต่ว่าพวกผู้ใดมีเล็กน้อยนะ มันก็เลย งวดนี้ก็เลยว่าห่วย ก็เลยบ่รอเลยว่านั่นก็ ตีให้เพิ่นรวดสนอกก็เลยแปลออกเลยแปลให้เลย
โอ้คันล่าง45คันเจอเจ๊แดงเนาะตัวจัดหนักว่าหันเด้ปู เป็นสิเป็นล่มแล้ว
ต้องจับออกก็ได้
บ่ออก 54ไปออก
ก็เขาอยู่
ค่ะ
50
จับเขามีแต่หาศูนย์แล้วกองเอรีแม่นหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยเนาะ
อันนี้ใบร่วมนี่ อันนี้ใบร่วมนี่
ค่ะ
ใบร่วมเฮ็ด ร่วมเลยใบสุดท้าย
14 54มา
ใบสุดท้าย
ฟันนี่แหละเจ๊แดงสิจัดหนัก จัดหนักนี่ว่าหัน
ใบสุดท้าย ใบสุดท้ายก็เปลวคือเก่าล่ะแต่ว่า แห่งมีเลขตัวได้เป็นตัวนี่เลขตัวนี้บ่มีเด้ ตัวนี้บ่มีเด้ตัวได้เป็นตัวที่หลังนี่ ก็งวดนี้ก็คือ ดีอยู่บ่ท่านนี่มิดนี่หยังก็เลยว่าคันบ่ซั่นแต่เก่านี่เลขปู่มันจะมาตัวเก่า ก็เลยว่าสิให้เอาตัวนี้ลงไว้มื้อเช้าให้เพิ่นเอาลงไว้ของ
ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวปกติได้เป็นตัว มันจะออกตามหลังนะ
ค่ะ
แต่ถ้าปู่บ่นิมิตฝันต่อหวดนี่เสีย
ค่ะ
จะออกตามหลังตามที่ เคย นำมานะคือหวด642กับ3ตัวตรงๆเลยเด้
ค่ะ
ลงที่แรกบางทีก็มันเป็นเลขรางวัลที่1นะ
ค่ะ
เลยไปออกข้างหลังก่อนออก2ตัว
ค่ะ
บัดหวดรุ่นมาเอามาลงอีกจังซี่ล่ะเอามาลงจังซี่ล่ะเข้า3ตัวตรงๆเลย 642เดี๋ยวก็ยังมื้อเช้ามื้อเลขสิออกรางวัลที่1บ่มันน่ะเน้นยังมื้อเช้าเลยนะบอกว่ารางวัลที่1ให้ออก642เลย
ค่ะ ค่ะ
สี่โมงแรงอ่ะ4 โมงแรงมาตึมเลย642ตรงเลย
<chuckles> เนาะ
คนถึงหมดประเทศหมดทั่วโลกแล้ว
ค่ะ
ลงคลิปใส่แน่
เอา
ของเดือนบ่
กลับมาวาสนาสายฟ้ากับเดือนกับแป้งในล่านี่
อืมเพชรพารวยเคยมาอยู่บ่
มื้อหั้น ยังมานี่ให้มาทางเฮามีแต่เดือนสกาวแต่ว่าโทรไปหาพหัสอยู่
มือ
แม่นบ่
เพิ่นเคยเอาคลิปน้ำอยู่เทียนึงอยู่
บ่นั่นล่ะนั่นล่ะ
เพิ่นเคยเอาคลิปน้ำเทียนึงอยู่ประหัด
นั่นล่ะ
เพราะว่าเพิ่นถามอยู่แหม
ว่า FC เพิ่นบอกว่าให้มาเอาประหัดน้ำปู่วัดป่าแหน่ของเพิ่นคือเขาก็แท้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาเอาน้ำหัวนั้นมัน
ค่ะ เพิ่นมาอยู่แม่นบ่
บ่เพิ่นโทรเอา
โอ้โทรเอาเพราะว่าแม่นอยู่เพิ่นโทรเอา
เพิ่นบ่ทันมาฮอด มันปู่เด้
ค่ะ
เพิ่นมันมาฮอดปู่เพิ่นมีแต่โทรเอามาเทียนึงคือได้บุ
เดี๋ยวเจ๊แดงสิโทรเอาบ้างวันนี้เนาะ
ค่ะ
ก็ ซุม FC ก็ว่ามันโอนเงินมาอยู่บ่
ค่ะ
ซุม FC ที่ทั้ง เนี่ยอย่างทั้งสารคามนี่ล่ะเขาเจ้าว่าอยู่อัน
ค่ะ
เขานำทั้งอันปาดเด้อว่าซั่นก็ เพิ่
อ๋อ
นโทรมาบอกอยู่นะบ่เป็นหยังดอกกันดอกกันฮอดทั้งสองเพิ่นก็ทำฮอดปูนล่ะซั่นดอกเขาบอกเพิ่นจังซี่นะ
ค่ะ ค่ะเบอร์โทรปู่อยู่นี่เนาะ
ประหัดเคยมาบ่สิโทรไปหาประหัดบ่
เคยเข้าไปให้เพิ่นอยู่ เพิ่นก็โทรมาเอานำทีนึงนะ
เขียนเอางวดนี้
แต่บ่เพิ่นบ่ทันเข้ามาฮอดบ่คือดวงของโยมเดือนสกาว
อืมมากไก่
<laughs> โทรไปหาเที่ยนั้นก็ว่ามันผู้ใดรับที่มัน ยังเป็นเสียงเด็กน้อยอยู่ดิ
บ่
เสียงเด็กน้อยอยู่เพิ่นบ่อยู่
ผู้หญิงผู้ชาย
เอ้มันผู้หญิงนี่ล่ะผู้หญิงผู้หญิงนี่ล่ะ
บ่
อันผู้หญิงนี่ล่ะ
วาสนาบ่
สิแม่นให้ได้ผู้ว่าเพิ่นบ่อยู่เดี๋ยวเพิ่นกลับมาสิบอกให้ดอกเด้อว่าซั่นมิดอิ่มซิมหมดเลย
อ๋อ ค่ะค่ะ
โอ้หลายเดือนแล้วเด้
แม่นบ่
แต่ปีก่อนเข้าพรรษาบ่ฮู้ได้บ่
สงสัยสายฟ้าละมั้ง
โดนแล้วดิ
อืมยังว่าผู้หญิงผู้หญิง
บ่ผู้หญิง
ผู้ใดเนาะ
บ่แม่นตอนโยมแต่งงานนี่ยังนั่นอยู่ยังบ่ทันมีเพิ่นมันบ่ทันมาอยู่
อ๋อตาพุ่นน่ะตาพุ่นน่ะ
โยมบ่ทันแต่งงานได้ตอนโทรไปน่ะ
อ๋อหมด
หมดหมดค่ะหมด
โอ้ นี่นะเขียนตัวนี้เหรอลงตัวนี้863นี่ตัวเก่าอ๋อตัวนี้
863ไว้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่ทันได้นิมิตแต่ว่าอันนี้คือเป็น
8 บ่ทันได้นิมิต
นิมิตแต่ต่องวด
บ่ทันได้นิมิตเอาตัว
ไว้เอาลงไว้ให้ FC เป็นแนวทางก่อน
แล้วก็ 4114เพราะว่าฝันเห็นผู้พีเพิ่นกับน้องเพิ่นนะ ผู้พีนี่ฝันว่าเขาเหยียบเราจนว่าสิตายเด้นี่ตีจนว่านั่นก้นหมดหมู่นุ่มผู้เดียวนะ บัดนี้เห็นผู้น้องเราที่จริงว่ามันสิผู้น้องสิออกมาก่อนนี่ตัวนี้เพราะว่ากันเห็นผู้น้องนี่14อย่ามาเป๊ะเลยอ่ะบัดนี้ของไข่มาออกก่อนนะ
ค่ะ
ปกติจะบ่เห็นอ้ายเพิ่นจักเที่ยนะนี่เป็นอ้ายเห็นอ้ายเพิ่นทีแรก
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมือสิออกบ่ได้โทรไปบอกเพิ่นมาเน้นเลยถือโคมมาโคมไฟน่ะถือโคมไม้ไว้แม่นบ่บอกแต่ฮู้แล้วนั่นดอกโคมไฟมันก็เป็นศูนย์แบบเพิ่นก็น้ำหายแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยโทรไปทางช่องเพิ่นโทรมาเอาก็เลยบอกว่าให้เน้นตัวเดียวนี่เลยนี่ตัวนี้กับสองตัวนี่
ค่ะ
ทุบมันบ่เกี่ยวเน้น
ค่ะ
005 เลยมันบ่ปู
สองคู่นี่เพิ่นนี่ คือมันสิออกเท่านี้นะบอกเพิ่น
ค่ะ
บอกว่าคือเลข50กับ05นี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นถือโคมไฟเฮากันไว้นะ
0กับ 51
ค่ะ
ก็ฮู้ว่า50อยู่แล้วแต่ว่าบอกเพิ่นกันนะ กันฮะ เพราะว่าเราถือโคมไฟมามื้อออกมื้อวันที่1หั่นนะวันที่ยามมื้อเช้า
ค่ะ
บุกนิมิตยามแลงบอกว่าคันแม่นสิแม่นตัวใดใหญ่ซี่เพิ่นซื้อหลายตัว
ค่ะ
ให้ตัวเดียวรวมแล้วกันก็ถือโคมไฟมาหมู่กองห้วย50ออกเต็มๆแล้วบ่เดี๋ยวนะ
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นเลขกันนิมิตต่อเนื่องงวดที่แล้วเนาะก็ลงไว้แต่ว่า
งวดที่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาตามให้ปู่นิมิตใหม่ก่อน
หาเทียมีผู้มีนิมิต
ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เอาเป็นต่อเนื่องไปก่อนนะคะ
ว่า ผู้นิมิตได้ก็เดี๋ยวสิจัง
ค่ะ
เก่า
ติดตามกัน
ค่ะ
ว่า สิมีเปลี่ยนแปลงบ่คันบ่เปลี่ยนแปลงนี่คือตัวเก่ามา
ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางไปก่อนนะปู่เนาะ
ให้เป็นแนวทางไปก่อน
เลขวัดป่าปู่อุดรเขาตรงๆเนาะ50เนาะค่ะเพิ่นก็ให้มานะฮะ เดี๋ยวมาตามเพิ่น
ผู้จนนั่นเพิ่นเข้ามาที่แรกผู้จนว่าห้วย ทางช่องบ่มีคือบ่เข้ามาจักเที่ยลอตเตอรี่ออกมานี่บอกไปกวดเอาหมดซะดอก
เสียดายเนาะ
เสียดาย
วันนี้เพิ่นกับปู่ไปปล่อยพอดีปล่อยถึกซอกเดือนสกาวโทรไปหาเดือนสกาว
พอดีกับผู้บ่มีผู้นั่นล่ะผู้ก็เลยโทรเบิ่งกันนะ
ค่ะ ก็เลยได้ของมาได้พ้อกัน ถืกซ้ำ
ใจผู้เพิ่นนั่นนี่จะน่าจะดอก ลองอีกจักเทื่อเบิ่งกันน่าจะดอก พอดีกับ ห้วย มันดวงเข้ากันอยู่ แต่ว่า
เจ๊แดงก็บ่ฮู้ว่าเดือนสกาวสิพาไปไส แล่นขึ้นรถนำเขารถไปก็ไป อยู่บ้านเซ็งบ่ถูกเลข
อยากมานำเฮา จักเฮาสิไปไส หนูก็บ่รู้สิไปไสคือกันแต่ละมื้อนั่นปู่
แล่นขึ้นรถนำเพิ่นเลย
อยู่บ้าน ส่วนแต่ลูกสาวไว้
เซ็งดอก เลขบ่ถูกนะ
เอาค่ะท่านผู้ชม
มาแล้วก็สินั่นอยู่ดอก สิได้อยู่ดอก
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะท่านผู้ชม จังมาตามความฝัน
อยู่
ของปู่ใหม่เนาะ จังมาตามนิมิตปู่ใหม่ แต่ว่าเอาไว้พิจารณาไว้ซะก่อน จดไว้ซะก่อน อย่าฟ้าวซื้อก็ได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักก็จดไว้ซะก่อน เพราะว่า
ฮอด
มื้อเดี๋ยวหลายมื้ออยู่ดอก
จังมาสรุปอีกทีหนึ่ง จังมาย้ำให้เอฟซี เอาสำหรับงวดนี้ ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาตัวเลข